เบลล่า ราณีพูดแล้วถึงความรักครั้งใหม่พร้อมขอแค่เรื่องเดียวเลยเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านของเบลล่าโดนจับตามองเรื่องความรักกับพระเอกรุ่นน้องกองทัพพีคหลังมีภาพคล้ายว่าทั้งสองคนแอบไปไหว้พระที่วัดเดียวกันในช่วงวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาแต่ภายหลังทางด้านของพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีเคลื่อนไหวหลังเบลล่าพีคโดนจับคู่ซุ่มคบกันหรือไม่ซึ่งงานนี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีได้กล่าวว่าเบลล่าและน้องพีคไปคนละวัดกันน้องพีคไปกับคุณพ่อคุณแม่เขาที่เขาใหญ่และทีมละครค้างคืนนึงแล้วก็กลับยืนยันเลยว่าไม่ใช่วัดเดียวกันอย่างแน่นอนค่ะเอารูปไปเทียบกันได้เลยล่าสุดพาย้อนไปฟังสัมภาษณ์ของเบลล่าราณีพูดถึงความรักครั้งใหม่ในงานเปิดตัวภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2ว่าตอนนี้มีความสุขกับทุกอย่างแล้วไม่ได้รู้สึกว่าต้องขวนขวายหรือหาความสุขอย่างอื่นอีกส่วนเรื่องหนุ่มๆตอนนี้ก็มีเข้ามาบ้างแต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรต้องทำอีกเยอะขอให้เป็นเพื่อนพี่น้องกันไปก่อนแต่ถ้าหากรุกมากๆเราก็จะไม่ค่อยโอเคทุกวันนี้แทบจะหาเวลาว่างไม่ได้มีเวลาว่างแค่5นาทีต่อวันก็คุยกันแบบนี้ไปเผยสเปคหนุ่มใหม่เบลล่าราณีเผยว่ารุ่นนี้ไม่มีสเปคแล้วขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวเราได้ก็พอขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ